สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัทโค้ดโมบายนะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำปุ่มใน Material Material Design ของ Android นะครับ ก็อย่างแรกก่อนนะครับถ้าเกิดอยากจะรู้รายละเอียด detail นะครับ ว่าการทำปุ่มใน Material Design มีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ทางเว็บไซต์ Material Design ตามลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ทำการไปที่ part ที่ชื่อว่า Components นะครับ แล้วก็ Buttons นะครับ เอาละในเบื้องต้นก่อนนะครับ ในเคสนี้ผมจะไปแบบกระชับกระชับแล้วกัน ปุ่มใน Material Design นะครับ จะมีทั้งหมดสามชนิดนะครับ มีตัวที่ชื่อว่า Floating Action Button นะครับ กับตัวที่เป็น Raised Button แล้วก็เป็น Flat Button หลักการใช้งานของปุ่ม สาม แบบนี้นะครับ จริงๆมีหลายชนิดนะครับ แต่หลักๆจะมี สาม ชนิดนะครับ หลักการใช้งานปุ่ม สาม แบบนี้ใช้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่ควรใช้แต่ละชนิดนะครับ ผมจะพูดแบบกระชับกระชับแล้วกันนะครับ เราดูจากตัวอย่างนี้ครับ นี่คือตัวอย่างทั้งหมด สาม แบบนะครับของการใช้ปุ่มนะครับ แต่ละแบบ นี่คือตัวที่เป็นลักษณะปุ่ม floating action button นี่คือปุ่มที่เป็น raised button นะครับ ส่วนนี้คือเป็นแบบ flat นะครับ button เอาล่ะ ถ้าเกิดจะอธิบายแบบง่ายๆ รวบรัดนะครับ คือปุ่มที่เป็นลักษณะแบบ floating button เป็นปุ่มที่ใช้ในการเน้นว่าเป็นปุ่ม mission หรือเป็นปุ่มสำคัญของหน้านั้นพูดง่ายๆคือที่หน้านั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะเน้นว่าปุ่มที่เป็น primary action เลยหรือ action หลักของหน้านั้นคือปุ่มอะไรนะครับ user ควรจะกดปุ่มนี้นะครับ ในเคสนี้คุณควรใช้ตัว floating action button แต่ถ้าเกิดในกรณีที่นะครับคุณอยู่ในหน้าที่มีเขาเรียกว่ามีการแบ่ง layout นะครับเป็นลักษณะเชิงแบบนี้ แล้วก็พูดง่ายมี sub layout ในในแต่ละ sub layout คุณมีเขาเรียกว่า user interface หลายตัวพูดง่ายคือมีหลายๆ layer นะครับมี user interface หลายๆ layer คุณต้องการที่จะใส่ปุ่มนะครับหลายปุ่มเข้าไป ในเคสนี้เนี่ยอยากจะแนะว่านะครับการใส่ปุ่มเนี่ยถ้าเกิดคุณใส่เป็นแบบตัวนี้เลยมันก็ไม่ work เพราะปุ่มนี้ควรจะมีแค่ปุ่มเดียวในหนึ่งหน้านะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้เป็นแบบ flat button นะครับประเด็นคือมันจะไม่สามารถสร้างความ contrast หรือทำให้ user เห็นได้ชัดว่ามันคือปุ่ม ดังนั้นปุ่มที่เป็น raised button จึงเหมาะสมสุดนะครับพูดง่ายๆคือมันจะเหมาะกับกรณีวางไว้ในตัว sub layout ที่มี user interface หลาย ๆ ตัวใกล้ ๆ กัน เหมาะกับงานที่ว่าคุณต้องวางใกล้ ๆ กับ user interface ตัวอื่นนะครับ คุณใช้ปุ่มนี้เพื่อให้มันเกิดความ contrast เพื่อเป็นการเน้นว่านี่สามารถกดได้นะครับถัดมานะครับปุ่มแบบที่เป็น Flat Button ในเคสนี้จะเหมาะกับกรณีพวก Dialog Box นะครับ พวก Toolbar นะครับในกรณีที่คุณไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมายในตัวคอนเทนเนอร์หรือตัว Sub Layout ของคุณนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณใช้เป็นตัว Raised Button ในเคสนี้มันจะดูหนักเกินไปนะครับพูดง่ายๆมันจะทำให้ user รู้สึกว่ามันแอปมันดูไม่น่าใช้ มันดูซีเรียสจนเกินไปนะครับเราจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นลักษณะที่เรียกว่า นะครับ ปุ่มแบบ Flat Button แทน เอาล่ะนะครับ นี่คืออตัวพีระมิดนะครับที่อธิบายนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปตะกี้นี้คือปุ่มที่เป็น floating action button คืออยู่บนสุด ตัว raised button นะครับ ถัดลงมาพูดง่ายคือความสำคัญนะครับ อันนี้จะมีความสำคัญมากกว่า โปรดสังเกตที่ตัว shadow นะครับ มิติของ shadow ของปุ่มที่เป็นลักษณะ floating action button จะมี shadow ที่หนากว่าปุ่มแบบ raised และปุ่มแบบ flat คือไม่มี shadow เลย นั่นคือความสำคัญ Material Design ใช้ shadow ในการบ่งบอกถึงความสำคัญของปุ่มแต่ละชนิด ตรงนี้จะมีคำอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำตัวอย่างเช่น layer คุณไม่ควรใช้ปุ่มที่เป็นลักษณะนะครับ หลาย ๆ แบบ mix กันนะครับในในหลาย layout พูดง่ายๆคือในเคสนี้หน้านี้คุณมีทั้งแบบที่เป็น raised แล้วก็แบบที่เป็น flat ปนกัน ภายใต้ sub layout คุณไม่ควรทำยกเว้นคุณจะมีเหตุผลที่ดีนะครับ ผมพูดง่ายเลยว่าหน้านี้มีค่ามีประโยชน์มาก มันจะมีการบอกระยะเกี่ยวกับเรื่องของช่องไฟ white space นะครับ พวกระยะ padding margin ต่างๆ นะครับ ผมจะทำการ scroll ไปเรื่อยเพื่อบ่งบอกจุดที่ค่อนข้างจะสำคัญกับพวกเรา เช่น ในกรณีของการใช้ปุ่มนะครับที่เป็นลักษณะปุ่ม flash นะครับแบบที่เป็นลักษณะของ flash button จะเหมาะกับกรณีที่เป็นพวก toolbar อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นพวกกรณี toolbar จะไม่เหมาะนะครับ toolbar หรือ dialog จะไม่ไม่เหมาะกับการใช้เป็นลักษณะนะครับปุ่มที่เป็น raised นะครับ จริงๆ ในเคสนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ toolbar เขาเพียงจะย้ำว่าถ้าเกิดเป็นปุ่มที่ลักษณะเป็น persistent นะครับ persistent button หรือเป็นปุ่มที่ถูก fix ตำแหน่งไว้เลยว่าอยู่ตำแหน่งนี้นะครับพูดง่ายคือ user สามารถ scroll content ได้ แต่พื้นแต่ตัวปุ่ม สอง ปุ่มนี้จะไม่ถูก scroll ก็บอกว่าในกรณีนี้คุณไม่ควรใช้ปุ่มแบบนี้ มันจะดูหนักเกินไปนะครับ ให้เป็นปุ่มแบบ flat นะครับพูดง่ายคือผมแนะนำว่าให้ทำการอ่านเอกสารเนี่ยให้ดีนะครับ มันค่อนข้างจะสอนดีมากเลยนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ในเคสนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณใช้ปุ่มแบบที่เป็น flat กับกรณี sub layout ที่มีอะไรหลายอย่างเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วคุณไม่สามารถใช้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความ contrast ของตัวปุ่มคุณในการทิ้งระยะห่างมาก ๆ ถ้าเกิดกรณีที่คุณมีพื้นที่มากๆ คือพูดง่ายๆคุณสามารถทิ้งระยะห่างได้ User ยังพอเดาทางได้ว่าอันนี้อาจจะเป็นปุ่ม แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถทิ้งระยะห่างได้คือพื้นที่คุณน้อย ในเคสนี้การใช้ปุ่มแบบ flat ในกรณีแบบนี้จะไม่เหมาะสมนะครับ แนะนำว่าใช้เป็นปุ่มแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะแนะนำนะครับ ก็นี่คือแบบ flat นะครับ จะเห็นว่าเราสร้างความ contrast ในการใช้การทิ้งระยะตรงนี้นะครับ เอาละตอนนี้นะครับผมคิดว่าพวกเราน่าจะ ลองไปอ่านเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าในแง่ของการเขียนโปรแกรมล่ะ เราจะทำการเลือกปุ่มแต่ละชนิดยังไงนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่คือเวิร์กช็อปที่เป็น ซี เอ็ม Button Demo ผมมีการสร้าง Layout ขึ้นมา แล้วก็ทำการสร้างปุ่มแต่ละแบบ นี่คือปุ่มแบบที่เรียกว่า borderless นะครับ หรือพูดง่ายแบบ flat โอเคไหมครับ ในเคสนี้จะไม่มี border หรือไม่มี shadow เลยนะครับ ถัดมาคือปุ่มธรรมดานะครับ ก็คือเป็นปุ่มแบบ border style ธรรมดานะครับ หรือพูดง่ายๆจริงๆควรจะไม่ใส่อะไรก็ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับธีมที่คุณวางนะครับ โอเคไหมแต่เกิดคุณต้องการจะ float float ไปเลยก็คือเป็นแบบ button style ถัดมาคือปุ่มแบบ floating action button ในกรณีของปุ่มที่เป็น floating action button คุณอาจจะต้องจำเป็นต้องใส่ตัว library นะครับ ที่เป็นตัวที่ชื่อว่า support นะครับ design เข้าไป สอง ตัวนะครับ คือตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถ render ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนตัวนี้สามารถทำให้คุณรันได้ แต่ตัวนี้จะเป็นการ render ใน preview ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวนี้เวลาคุณไปทำการชม preview บางทีมันจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้คือมีเพื่อให้มันรันได้นะครับ และนี่คือผลลัพธ์นะครับผมขอปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นแต่ละเคสนะครับ นี่คือแบบ flat นะครับ อันนี้คือแบบที่เป็น raised แล้วก็แบบ floating action นะครับ การ bind widget และการดัก event ก็ยังคงทำเหมือนเดิม เอาละในวิดีโอตอนนี้คงพอเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะมีความรู้เกี่ยวเรื่องของการใช้ปุ่มในแบบในแบบ Material Design เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ถ้ามีคำถามแล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ